วันนี้เรามาฟังเรื่องพระจันทร์สีเลือดกันนะคะ สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้ เรามิได้คัด หรือค้นคัด หรือคัดลอกมาจากบันทึกใดๆ หากแต่เป็นจิตส่วนลึกของเรา ที่เข้าไปรับรู้สภาวะ จะเชื่อหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความสำคัญอยู่ที่ใครที่รู้ได้นั่นคือผู้ที่แก้ไขได้ หากยิ่งมีคนที่มีจิตรู้สภาวะเช่นนี้ได้มากเท่าใด ก็หมายถึงความปลอดภัยของบ้านเมืองของเราจะยังคงมี จะไม่เป็นไปตามยถากรรม อันเกิดจากกงเกวียนกงกรรมของแผ่นดิน อย่างน้อยร้ายก็จะไม่ร้ายสุด หรือล้มก็จะล้มไม่ทันถึงพื้น เพราะเหตุที่มีดวงจิต หมุนเวียนกันกลับมาสร้างความดี ซึ่งนั่นก็หมายถึงความชั่วด้วย เช่นกัน จึงทำให้สภาวะที่ไม่ควรจะเกิด ขึ้นแล้วกับบ้านกับเมืองของเรานั้นต้องกลับมาเกิดซ้ำซากขึ้น อีกจนได้ สภาวะเช่นนี้หากเกิดขึ้นมา จงรู้เถิดว่า มหันตภัยใหญ่มาเยือนพวกเราแล้ว ความสงัดในคืนที่ท้องฟ้าสงบของวันสิ้นเดือนมีนาคม พ.ศ. 2557 ขณะที่เราเองก็สงัดจากความวุ่นวายของธรรมดาโลก สู่ความเป็นส่วนตัวอีกครั้ง แต่กลับไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยสักนิด เมื่อมีดวงจิตมากมายมาที่บ้านของเรา เหมือนมาล้อมบ้านเราไว้ ฉะนั้น เหตุการณ์เช่นนี้เกิดกับเราเสมอ แต่เรื่องพระจันทร์สีเลือด เพิ่งปรากฏแก่เราเป็นครั้งแรก เรื่องพระจันทร์สีเลือด นี้ เราเองก็เพิ่งได้รู้เป็นครั้งแรก และ ดวงจิตเหล่านั้น มาเพื่อแจ้งเหตุให้เราได้ทราบว่า ได้เกิดพระจันทร์สีเลือดขึ้นแล้ว จงไปช่วยกันแก้ไข เป็นเสียงหญิงท่านหนึ่งที่ดังขึ้นท่ามกลางเสียงของผู้ที่มา เรารู้สึกตื่นตระหนกขึ้นในใจ และว่าเป็นไปไม่ได้ จิตเราค้านเสียงนั้นแต่รู้สึกว่าตัวเอง ออกไปยืนอยู่ที่ประตูหลังบ้านแล้ว และแหงนหน้ามองบนท้องฟ้า ก็ยิ่งตกใจที่เห็นสภาวะที่เขาเพิ่งบอกเกิดขึ้นจริงๆ พระจันทร์ที่สุกสว่างอยู่บนท้องฟ้าที่จรัสด้วยแสงจันทร์ นั้นถูกทาทับไปด้วยเลือดสีแดงฉานเต็มท้องฟ้า พระจันทร์บางส่วนถูกแผ่นเลือดบดบังอยู่ เป็นภาพที่เราตกใจอย่างยิ่ง จิตเราระลึกรู้ในทันทีว่ามันคืออะไร และเราจะต้องทำอะไร เรากำหนดจิตมุ่งตรงขึ้นไปยังสภาวะที่น่าหวาดหวั่นนั้นทันที และรู้สึกเหมือนตัวเองสั่นเพราะความกลัว กลัวว่าทุกภัยที่มันจะย้อนกลับมาบดขยี้จิตใจของคนทั้งแผ่นดินอีก เราทำในสิ่งที่เราเองก็ไม่คิดว่าเราทำได้ในทันที ด้วยการแผ่เมตตาจิตออกไปเป็นอันดับแรก จนกระทั่งเรารู้สึกว่าสภาวะตรงนั้นเป็นปกติลงแล้ว พร้อมกับเสียงผู้คนที่มาเงียบสงัดลงไป เราจึงกลับมาพิจารณาสภาวะนั้นอีกครั้ง จึงเข้าใจว่าพระจันทร์สีเลือดเป็นเช่นนี้ มันแตกต่างกับความเป็นจริงในความรู้สึกที่เราเคยเข้าใจ เพราะขณะที่เราได้ยินเขามาบอกเราเองก็ยังคิดว่าพระจันทร์สีเลือดนี้ พระจันทร์คงเป็นสีแดงเหมือนเลือด แม้เราจะเชื่อด้วยจิตเราเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้ได้ ก็ต้องแก้ไขได้ แต่เราก็มิอาจวางใจได้ เพราะรับรู้ถึงความวุ่นวายของบ้านเมืองอยู่เงียบๆเสมอมา แต่มดปลวกเฝ้าแผ่นดินอย่างเรา ก็มิอาจทำอะไรได้ มากไปกว่านี้อีกแล้ว และหลังจากนั้นจิตเราก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา จนเป็นเหตุให้ เราได้นิมิตพบกับครูบาอาจารย์ท่าน หนึ่ง มาแก้จิตให้เรา แต่เราก็ไม่อาจทนอยู่กับสภาพที่ ทุกข์ร้อนรอบด้านได้ อีกต่อไป เราจึงอธิษฐานขอความสะดวก ที่จะไปประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างสำนักของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธายิ่ง อย่าง หลวงพ่อพระราชพรหมยาน แห่งวัดท่าซุง เสมือนธรรมะจัดสรร ที่การอธิษฐานของเราเป็นจริงอย่างรวดเร็ว ที่มีคนอาสาเป็นธุระพาเราไป พร้อมทั้งเป็นสปอนเซอร์ ให้เราตั้งแต่ต้นจนจบ เราจึงขออนุโมทนาในกุศล จิตของท่าน ขอให้การเสียสละครั้งนี้ของท่าน จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ท่านผู้มีอุปการะคุณ จงประสบ แต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่ง อย่าได้พบกับคำว่าเจ็บ หรือจนเลย และสถานที่นี้ก็เป็นที่ที่เราเชื่อว่า เราจะหา ทางออกให้กับตัวเองได้อย่างแท้จริง